พบกับช่องแมงทัพพู ชาแนลนะครับ ลุงก็มาถึงแล้วนะฮะเนาะนะครับ หลังจากเดินทางแต่เช้านะฮะเรา เราไป หาลุงกันนะฮะ
เออขายให้แกเนาะอย่างทั้งสองอย่างเลยเนาะ
รอรับลุงนะฮะ
โอ้มองไปครับเห็นภูเขาเลยนะ เอฟ ซี เนาะ ตาใคร ครับมา โอ้เป็นไงครับสบายดีไหมครับ เราเจอกันนาน
เมื่อวานก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย
ลืมแล้วเหรอดิ
เออเมื่อวานอยู่ด้วยกันอยู่เลย นี่ไปถึงกี่โมง มามาลุงบอก
เพิ่งมาถึงนะฮะ เอฟ ซี
เออลงมา เออมา ได้ลงก็ได้ถึงนะทีนะ ผมได้มาถึงนะ
แล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นไง ที่บ้านกกอกเป็นไงบ้าง โอ้เอา
มามา
อ่ะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เราจะปลาน้อยหน่ะ
ป้าอะไรมาให้ป้าไม่มาให้
แอนป้ามาทางนี้ก็ได้นะยินดีรับแต่ถ้าพี่เกียร์มันไม่เอา
เอาน้อยหนาไปฝากไปชาน
อืม
แม่ แล้วน้อยหนา เอาน้อยหนามาฝากไปชานเลยเหรอ
อันนี้เอามาปั่น
โอ้โหพี่แอน คนอะไรมาเต็มรถเลยนะ เอฟ ซี ท่านนะ
เอาเสื้อผ้าที่เห็นเปียก
อาหารเจ
ย้ายบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
ทำไมของเยอะยังเลย
ฮะ เอาเสื้อผ้ามาปั่น
โอ้นักปั่น
เพราะทำงานยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลย
โอ้โหไม่น่าเราแล้วตุตุตุมาหลายวันแล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมารับเลยโอ้ยย่าย่า
ลูกสองคนไม่มีใครมารับเหรอ
เฟิร์นเร็วเร็วลูก เร็ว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 
ไม่อยากจะถามน้องแอนว่าเห็นเห็นแซงออกมาก่อนแล้วทำไมถึงสาย
อ๋อลุงแวะเต่างอย
อ๋อไม่น่าหรอกว่าเอ้าตั้งคงก็ขนาดแซงมาไม่ได้ยังถึงก่อน
อันนั้นมันของ
ทำไมมันร้อนจังเลยเนาะ
สี่สิบองศานะ
ถึงไหม
ร้อนมากเลยนะ
ยี่สิบเลย
นี่ขนาดสิบเจ็ดสิบหกแล้วเนี่ยมันยัง
ทำงาน อันนี้เครื่องมือทำงาน
เครื่องมือทำงาน
อืม
ก่อนการทำงาน
อะไรเนี่ย โอ้เยอะผ้ามาซัก ที่นู่นไม่มีน้ำซักผ้า
เดี๋ยวเอาย่ามาใส่ก่อน รู้สึกว่าจะ
ขน
หิวไปไม่หมด
มาซักที่นี่นั่นเอง
เอารถสามล้อมาขน
ใช่ใช่ใช่
เอาไปเอา
ปิดปิดปิดดีใจด้วยคุณมีเสียงแล้ว คุณมีสิทธิ์มีเสียงแล้ว
อย่ายืมคนก่อนของเราเนี่ย
ลงมาดิ
มาแล้วนะฮะ
มีแล้วมีเสียงแล้วเนาะ ย่ามีเสียง
ไปทำอะไรที่สอนอ
ย่าชี้อ้าวมาเลย
ตอบตอบ
ไปทำอะไร
รู้ทำไมรู้
เฮ้ย
โอ้เขารู้กันทั่วโลกแล้วย่าทำไมรู้เขารู้กันทั่วโลก
ย่าชีไปทำอะไรที่สอนอ
อะไรนะคะเกิดอะไรขึ้น
อ้าวอ้าวไปกับใคร
อ้าว
อ้าว
อ๋อไปกับใคร
ใคร
อ๋อไปเอาเอาเอกสารให้เพิ่มมีอะไร ลุงเดินไว้
ย่าไปขอบ้านเลขที่กับ
ย่าพาย่าไปขอบ้านกี้แล้วก็กลับไฟฟ้า
กันไฟฟ้า
พาย่าไปขอไฟฟ้า มันอยู่ฝั่งข้ามกับสมอพอดี
ไปขอไฟบ้านน้องแอน
ขอข้าวเหนียวหน่อยค่อยมีคั่วกุ้งแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
หิวบ่หิวดิ
หิว กุ้งมาคั่วกุ้งไฟ
เดี๋ยว
ข้าว ให้น้องพลอยไม่ทำอะไรเนี่ยเลิกเรียนแล้วบอกเลิกแล้วค่ะยังอีก
เฮ้ยอะไรมาให้ นี่สิครับย่าบ้านต้องการข้าวเหนียวด่วน กลับมาก็หิวนะครับบ้านมีกุ้งมา
มีหน่วยงานมีคนมานี่
สามค่ะ
สามขาดเลย
คิดดูเถอะ
ถามเดียวเองนะคะ
แค่แดดบ่
มือถืออย่างเงี้ยงูเลยเลือกไม่ได้เลยโอ้หัวหน้าโอ้มือถืออย่างเงี้ย
ไปทำอะไรที่ที่สอนอ
อ๋อไปไป
แล้วไปทำไมสอนอ
อ๋อไปนั่งเล่น
ไปกับใครอยากจะไปจังสอนอ
อากาศ
ชอบเหรอสอนอ
มันวันอยู่แค่นี้เนี่ยโรงพักสอนอโรงพยาบาลอยู่อย่างนี้
แต่โรงพยาบาลไม่โอนะ โรงพยาบาลไม่โอ
พายาอาชีไปแจ้งการไฟฟ้า
ว่า
เออขอไฟฟ้าเพิ่ม
ชอบชอบสอนอ
ชอบมันเป็นเรื่องธรรมดาสอนอเราขอคู่กัน อาจารย์เพชรไปยังไปศาลตรงนั้นน่ะ
อะไรครับ
ไปไปไปศาลตรงนั้นน่ะ
ผมไปขึ้นศาลครับ
ไปไหว้ศาลพระภูมิเหรอ
ผมไปขึ้นศาลครับ
หัวหมูไปให้แน่แก้บนนะ
ผมไปทุกวันครับศาลพระภูมิครับ โอเคครับผมนี่ก็
มาครบมาเลย
เดินทาง
เออไปไหน
ยังไม่ถึงนะ
โอ้ไปไหนไปเรื่อยเลยดูดินี่ครับลุงกลับมาก็คึกคักนะครับบ้านลุง
นี่นะฮะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมตั้งแต่เช้าแล้ว
ไป
งานรอตั้งแต่เช้าแล้ว รอลุงนะคะ ตอนนี้ก็รอ
มาพร้อมกับแม่ใหม่ก่อนหน่อยว่า จะได้นักเลงหรือนักกีฬา
นี่ครับก็เป็นรายการนะ
เป็นคำถามที่คาใจ
ก็ออกมา
ได้ยินมาแว่วๆนักเลงนักกีฬาอะไร
รับ
เออใช่ได้ยินอยู่
งง นักเลงนักกีฬาอะไร
อยากรู้เหมือนกัน
งง นักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ล้มห้ามซ้ำ
โอ้
เข้าใจเปล่านักกีฬา มันต้องอย่างนี้เนาะเออ
เก๋าเลย
ก็ไม่ต้องรอให้ล้ม
โอ้ไม่ต้องร้อย
ฮะ
ไม่ต้องร้อยล้มซ้ำเลยบอก
เอาไม่ล้มก็ซ้ำเลยเหรอ
เฮ้ยบ่ลุงนุ้ไม่มาบ่าวนุ
เออไม่เห็น
เออนุ้ไม่มาบ่
บ้าหัวแดง
ติมันไม่พลาดได้บ่าวดูดิ
โอ้น่าจะเมาหัวแดงไปใส่ก็เลยบ่ได้มา
โอ้นี่แดดแรงเนาะ
นุ้ไม่มาบ่
อะไรครับ
บ่าวนุไม่มาบ่
ไม่ไม่ได้มาครับ
แล้วเย็นแล้วยังแรงอยู่แดดยังร้อน นี่นะแดดประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
อากาศทำไมมันร้อนแบบนี้เนาะ
อยู่โน่นไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะ
แดดก็ร้อนเลยเนี่ย
นี่แรงเลยเนาะ
พี่น้อง
อยู่นู่นก็ร้อน
เอาร้อนเหมือนกันทั้งนั้น
ทุกท่านน้องไม่รู้เป็นอะไรนะ โอ้ผมยืนตากแดดนี่เองนะทำไม
หน้าผากเจ้า
มันร้อนนะครับ
ร้อน
หน้าหน้าผากเอสเอ็นไนกับหน้าผากช่างพุงแล้วก็หน้าผากค่อยสาม
ของเจ้านั่นแรงสุด
อืมสามดวงตะวัน
สองนาเขาอยู่นะ
เอาเนี่ยเคาะเสีย
อ้าว
แล้ว
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าแล้วเสียใจด้วยเสียใจด้วยไอ้นาย
เสียใจด้วยอันน้องเปรี้ยวโดนปิดประตูรัดแล้ว เปรี้ยวออกไม่ได้แล้ว
ขับรถมาเต่ากะแล้วไม่ไหวแน่
ร้อยแล้วในสี่ท่านนะ
ผมนั่งรถอยู่ร้านกาแฟ
อ้าวเจ้า
นะฮะสำหรับคลิปนี้นะก็ ลุงก็มาถึงแล้วนะฮะป้านะครับรอนะฮะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงครับผู้ channel ครับ